สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 23 พฤษภาคม ปี 2021 นะคะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ลงวิดีโอนะคะ มีหลายคนถามเข้ามา เพราะว่าตอนนี้อเมริกากำลังเปิดประเทศค่ะ แล้วงานเราก็เลยยุ่งขึ้นเยอะเลยนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามมาทุกๆสัปดาห์นะคะ แต่ไม่รู้ว่าวันไหนจะได้ลง อาจจะไม่ตรงวันตารางที่เคยลงไว้ แต่ว่าจะพยายามมานะคะ แล้วก็วันนี้จะมาตอบคำถามพี่น้องเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นจะขอแสดงความยินดีกับบุคคล 4 คนนี้ก่อนนะคะ ก็คือน้องอีฟจากรัฐอินเดียนานะคะ ซึ่งน้องคนนี้เขาบอกว่าติดตาม YouTube มาตั้งแต่ประมาณ 2 ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเมื่อ 2 วันที่แล้วน้องบอกว่าพี่หนูสอบติดพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังเตรียมตัวเข้าเรียนวิชาพยาบาลที่นี่ด้วยยินดีด้วยนะคะ แล้วก็พี่จอยจากอินเดียนาค่ะ เธอเป็นสาวอุดรนะ ตอนนี้สอบผ่าน ESL เรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนระดับภาษาอังกฤษของเธอแล้วนะคะ แล้วก็พี่นกจากอิลลินอยส์ค่ะ เธอเป็นสาวสวยจากร้อยเอ็ดนะคะ ตอนนี้สอบผ่าน IPC Specialist แล้ว เธอทำงานอยู่ที่โรงงานประกอบชิ้นส่วน Boeing นะคะ ก็ดีใจด้วยกับพี่นกนะ แล้วก็น้องริชชี่จากแคลิฟอร์เนียนะคะ สาวสวยจากนครสวรรค์เช่นเดียวกัน ได้ประกาศนียบัตร Basic Life Support ค่ะ น้องริชชี่อยากจะเรียนต่อพยาบาลด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็มีอีกหลายๆคนนะคะ ที่เราอาจจะไม่ได้เอ่ยถึงหลายคนเป็นโรบินฮูดแล้วก็ไปเรียนภาษาต่อไปเรียนประกาศนียบัตรต่อ ซึ่งเราดีใจด้วย แล้วเราก็จะบอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะเป็นโรบินฮูดคุณก็ยังสามารถที่จะต่อยอดการศึกษาที่นี่ได้นะคะ แล้วก็อาจจะบางทีก็อาจจะไม่เทียบเท่าเนื่องจากมีข้อจำกัดนะ ไม่เทียบเท่ากับคนที่เป็นอเมริกันหรือเป็นคนที่เป็นใบเขียว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีโอกาสและคุณมีหนทางขอให้คุณทำให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ที่ประเทศนี้ไม่ได้ในอนาคตสมมุตินะ ถ้ามันไม่มีการนิรโทษกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ความรู้อยู่กับตัวเราไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเราสามารถที่จะไปต่อยอด และยังคงสามารถที่จะไปทำงานที่ประเทศอื่นๆได้นะคะ แล้วเราจะบอกว่าลิขิตฟ้ายังไงก็ไม่สู้มานะตน ยังไงคุณก็สามารถที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้นะคะ ขอเพียงแค่ลงมือทำก็จะได้เหมือนกับพี่ๆทั้งหลายที่เมื่อกี้เราเอ่ยชื่อไปแล้วนะคะ แล้วเราก็จะบอกว่าตอนนี้มันมีคลาสออนไลน์มากมายนะคะ ที่คุณสามารถที่จะเรียนได้ฟรี ก็ลองหาดูกันแล้วกันนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วย มาตอบคำถามเลยก็แล้วกันนะคะ คำถามแรกโยมบีอาตมาเป็นพระสงฆ์มีใบเขียว กลับไทยไปเกิน 1 ปีจะมีปัญหาไหม และต้องไปขอวีซ่าใหม่กับสถานทูตหรือเปล่านะคะ หลวงพี่ไม่ต้องไปขอวีซ่าใหม่ที่สถานทูตแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อตั๋วกลับมาที่อเมริกาได้เลย ทีนี้ หลวงพี่ก็ต้องดูด้วยว่าเขาจะมี restriction อะไรบ้าง เช่นจะต้องไปตรวจโควิดก่อนที่จะเข้าอเมริกากี่วันอะไรก็แล้วแต่ตามที่รัฐบาลเขาประกาศบอกมานะคะ ส่วน ในการที่จะพูดกับตม.หลวงพี่ก็ต้องมีเหตุผลเพียงพอในการที่จะพูดให้ตม.ฟังว่าการที่หลวงพี่มีเหตุจำเป็นใดที่จำเป็นที่จะต้องอยู่ประเทศไทยมากเกิน 1 ปีนะคะ ปกติตม.ที่นี่เขาฟังเหตุผลอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลถ้าหลวงพี่มีเหตุผลที่ดีพอที่จะอธิบายให้เขาฟังได้นะคะ ก็ไม่น่าจะเป็นอะไร เช่น ยกตัวอย่างเช่นอาจจะบอกว่าติดในช่วงของโควิดนะคะ เรื่องของการเดินทางอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะ ก็อาจจะพูดในส่วนนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งก็ใกล้เคียงกับคำถามของคุณวิไลลักษณ์นะคะ ถามว่าถ้ากลับมาอยู่เมืองไทยเกินกว่า 2 ปีแล้ว ก็คือคุณวิไลลักษณ์น่าจะไปตั้งแต่ปี 2019 ซึ่งน่าจะเป็นช่วงก่อนโควิดด้วยซ้ำแต่ใบเขียวยังไม่หมดอายุจะมีสิทธิ์กลับมาไหมนะคะ จริงๆการก่อนออกไปในช่วงโควิดนี้มันก็มีจริงๆแล้วคุณต้องบอกเขาด้วยว่าจริงๆแล้วคุณมีเหตุผลอะไรนะคะ แล้วก็การออกนอกประเทศเกิน 1 ปีเนี่ยส่วนใหญ่ใบเขียวมันก็จะหมดอายุโดยอัตโนมัติ ถึงแม้ว่าในใบเขียวของคุณจะเขียนว่ายังไม่หมดอายุก็ตาม ทีนี้มันจะมี 2 กรณีที่มันอาจจะเกิดขึ้นก็คือคุณอาจจะ คือเราไม่รู้เวลาท่านผู้ชมถามคำถามแบบนี้เรื่องตม.เข้ามา ส่วนใหญ่เราจะตอบคำถามเป็น general เพราะว่าเราไม่รู้เหตุผลจริงๆของคุณว่ามันคืออะไรนะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเมื่อคุณกลับเข้ามา คุณอาจจะต้องถูกเสียค่าปรับ หมายถึงว่าเขาอาจจะปรับคุณเราจำไม่ได้แล้วว่าราคาเท่าไหร่ อาจจะอยู่ที่ 585 เหรียญมั้ง แต่ราคาไม่ exact นะ แต่อาจจะโดนปรับแล้วเขาก็ให้คุณเข้า หรืออีกกรณีหนึ่งก็คืออาจจะให้คุณไปขึ้นศาลนะคะ คือเขาจะไม่ส่งคุณออกนอกประเทศ คือหมายถึงว่าจะไม่ส่งคุณออก คือจะไม่เรียกว่าจะไม่ deport คุณไม่ในประเทศคุณ แต่อาจจะยังให้คุณเข้าประเทศอยู่ แต่ว่าให้คุณไปขึ้นศาล แล้วก็คุณก็ไปอธิบายเรื่องราวของคุณให้กับศาลฟัง เพราะว่า ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่า circumstance หรือว่า situation ในแต่ละ situation ไม่เหมือนกัน การใช้ดุลพินิจของตม.แต่ละคนไม่เหมือนกัน ส่วนใหญ่เขาจะดูภาพรวมเป็นหลัก ดังนั้นเราจะตอบคุณเป็น specific case ไม่ได้ มันต้องดู case by case แล้วก็แต่ละคนมีความใจดี แล้วก็ใช้ criteria อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เช่นถ้าเกิดคุณไปลงซานฟรานซิสโกในเรื่องเดียวกันเนี่ย สมมุติคุณไปลงซานฟรานซิสโก ไปลงชิคาโก ไปลงฟลอริดา ไปลงบอสตัน ไปลงที่อื่นๆอย่างเงี้ย คุณอาจจะได้คำตอบที่ไม่เหมือนกันเลยสักอันหนึ่งนึกออกปะมันขึ้นอยู่กับภาพรวมแล้วก็การพิจารณาของตม.เพราะบางครั้งเวลาที่คุณเล่าคุณเล่าแค่นี้ว่าฉันออกไป 2 ปีแล้วนะ แต่คุณไม่ได้บอกว่าเหตุผลของคุณที่ออกไปเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร เวลาที่เขาพิจารณาเนี่ยเขาจะดูภาพรวมและเหตุผลอื่นๆเป็นหลักในการพิจารณาว่าจะให้หรือไม่ให้ แล้วก็จะต้องเสียค่าปรับไหม หรือเขาจะพิจารณาว่าจะต้องไปขึ้นศาลแทนหรือเปล่านะคะ แต่ถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะต่อรองได้อันดับแรกเลยก็คือบอกเลยว่าฉันขอล่าม เขาจะมีล่ามทางโทรศัพท์ให้นะคะ อย่าต่อรองเองโดยที่คุณพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะ หรือไม่แน่ใจว่าคุณจะพูดได้ อันที่2ก็คือเมื่อใช้ translator แล้วเนี่ยคุณอาจจะคุยกับตม.บอกว่างั้นฉันขอไปขึ้นศาลก็ได้นะคะหรือว่าขอเสียค่าปรับก็ได้โดยบอกเหตุผลไปอาจจะยกตัวอย่างเช่นโอเคออกจากที่นี่ช่วงปี 2019 แล้วก็เตรียมที่จะกลับมาอยู่อเมริกาอยู่แล้วนะคะแต่บังเอิญมันมีโควิดซะก่อนแล้วช่วงนั้นเนี่ยเมืองไทยเนี่ยมันปลอดภัยกว่าถ้าพูดตรงๆนะในช่วงที่มีโควิดแรกๆในอเมริกาประเทศไทยเคสยังน้อยมากนะหลายคนก็ตัดสินใจที่จะอยู่ประเทศไทยนานขึ้นเพราะว่าอเมริกามันดูน่ากลัวกว่าอะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถที่จะพูดแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่นี้ที่เราตอบไปก็คือคำตอบเป็น general นะอันนี้ต้องบอกว่า case by case แต่ยังไงคุณสามารถที่จะเจรจาต่อรองกับทางตม.ได้อยู่แล้วและส่วนใหญ่ที่เราเห็นตม.ส่วนใหญ่เขาค่อนข้างจะมีเหตุมีผลนะคะเขาจะให้คนกลับจริงๆก็ต่อเมื่อเขาพิจารณาแล้วว่าโกหกจริงๆนะคะแล้วก็เหตุผลเนี่ยไม่เพียงพอเลยนะคะเขาถึงจะทำแต่ส่วนใหญ่ก็จะให้ประเทศส่วนใหญ่จะให้ค่อนข้างที่จะให้เข้าประเทศแล้วก็ใจดีกว่าที่คุณคิดถ้าเกิดคุณตอบตามความเป็นจริงนะคะแล้วก็มีความเป็นเหตุเป็นผลด้วย ทีนี้ช่วงนี้เนี่ยมันมีประกาศ Green Card Lotto ใช่ไหมคะเพิ่งประกาศไปเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมก็มีหลายคนได้ใบเขียวเขาเรียกว่าได้รับเลือก Green Card Lotto นะคะซึ่งเราก็ดีใจด้วยนะคะหลายคนได้รับทีนี้ มีโรบินฮูดค่ะบางคนก็ไปสมัครแล้วก็ได้รับคัดเลือกด้วยเช่นกันซึ่งก็โรบินฮูดก็ถามมาว่าแล้วแบบนี้จะมีโอกาสได้ Green Card บ้างหรือเปล่านะคะในกรณีของคุณเราบอกเลยว่าคุณอาจจะไม่ได้เพราะว่าคุณอาจจะติด blacklist ค่ะเพราะว่าคุณอยู่เกินวีซ่ามาแล้วนะคะซึ่งหมายความว่าถ้าคุณไปสัมภาษณ์สุดท้ายท้ายที่สุดคุณก็อาจจะไม่ได้ก็ได้นะคะแต่เราก็อยากจะบอกคุณว่าลองไปดูก่อนก็ได้ลองไปสัมภาษณ์ดูก่อนก็ได้ถ้าไม่ได้ก็แล้วไปถูกไหมคะแต่ถ้าได้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของคุณหลายคนไม่กล้าไปเพราะว่ากลัวเขาส่งกลับจริงๆแล้วช่วงนี้เขาไม่ค่อยส่งกลับนะคะดังนั้นก็จะลองไปดูก่อนก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะแต่ก็ ทำใจไว้ด้วยครึ่งหนึ่งนะคะเพราะว่าคุณไม่มีสถานะแล้วนะคะถึงแม้ว่าจะได้รับคัดเลือกก็ตามก็อาจจะไม่ได้ในท้ายที่สุดนะคะ พี่คะหนูได้รับคัดเลือกกรีนการ์ดลอตโต้แต่ว่าได้ตัวเลขเป็นคิวท้ายๆเลยหนูกลัวว่าถึงเวลาจริงๆโควต้าของวีซ่ามันจะหมดนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะ คัดเลือกเกินไว้ก่อนค่ะเช่นปีหนึ่งเนี่ยเขาจะมีโควต้าทั้งหมดประมาณ 50,000 หรือว่า 55,000 number แต่เวลาเขาเลือกจริงอ่ะเขาจะเลือกที่ประมาณ 80,000 number คือเลือกเผื่อไว้ก่อนเพราะอะไรเพราะว่ามันมีหลายคนที่ถึงเวลาไปสัมภาษณ์แล้วเนี่ยคุณสมบัติไม่ผ่านนะคะมีหลายคนที่คุณสมบัติไม่ผ่านก็อดไปนะคะแล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะโอนโควต้าของคุณไปให้คนอื่นได้เช่นโอเคฉันไม่ผ่านฉันให้ลูกฉันแทนแล้วกันอะไรเงี้ยหรือว่าฉันไม่เอาละฉันให้พี่น้องฉันแทนก็แล้วกันก็คือไม่เอาก็คือไม่ได้นะคะหรือว่าบางคนอาจจะรูปถ่าย ไม่ตรงตามลักษณะที่เขาต้องการก็มีนะที่โดน หรือว่าบางคนพอถึงเวลาจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเปลี่ยนใจตอนนั้นนะคะ ดังนั้นคุณก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เมื่อถึงคิวของคุณจริงๆ คุณก็อาจจะช้านิดนึงแต่ก็ยังได้อยู่ เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาที่เขาคัดเลือกเขาไม่ได้คัดเลือกแบบ exact number 50,000 เบอร์เขาเลือกเผื่อไว้ก่อนด้วยนะคะ ในหลายๆ number เพราะว่ามันมีหลายคนที่ท้ายที่สุดแล้ว มันก็มี situation บางอย่างที่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ตอนนี้ลูกอายุ 17 อยากจะให้ลูกไปเรียนที่อเมริกาค่ะ อยากจะหาคนมารับลูกให้เป็นลูกบุญธรรมจะมีวิธีไหนบ้างนะคะ การที่จะรับใครเป็นลูกบุญธรรมที่เนี่ยมันค่อนข้างจะมีความยุ่งยากมากพอสมควรนะคะ มันไม่ง่าย ไม่งั้นคนทุกคนที่เนี่ยเขาก็รับทุกคนเป็นลูกบุญธรรมกันหมดแล้วนะคะ เพื่อการลดค่าใช้จ่าย คือเข้าใจว่าที่คุณแม่เขียนมาถามแบบนี้ก็เพราะว่าอยากจะให้ลูกมีโอกาสอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ แล้วก็ได้เรียนหนังสือในราคาที่ถูกเลยอยากจะหาคนมาทำเป็นลูกบุญธรรม แต่คุณต้องเข้าใจว่า กฎหมายแล้วก็การรับรองใครเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยมันค่อนข้างจะยุ่งยาก มันต้องไปขึ้นศาลแล้วก็มันมีหลายสิ่งหลายอย่าง อีกอย่างหนึ่งคนที่จะมารับลูกคุณไปเป็นลูกบุญธรรมเนี่ย เขาก็ต้องรู้ด้วยว่าทรัพย์สมบัติทั้งหมดถ้าเกิดเขาตายกระทันหันขึ้นมามันก็ต้องตกเป็นของลูกคุณอย่างเงี้ยเขาอยากจะให้หรือเปล่านึกออกปะบางทีการคิดของเรามันคิดแค่คิดง่ายๆว่าแบบหาใครมาเป็นลูกบุญธรรมให้ฉันหน่อยนะคะแต่ว่าคนที่เขาจะทำจริงๆเขาก็ต้องคิดเยอะว่าเขาจะพอใจและเต็มใจที่จะทำไหมนะคะแล้วทำไปเพื่ออะไรแล้วเขาได้อะไรจากสิ่งนี้ด้วยนะคะบางทีเราอย่าคิดแค่แต่เพียงเอาแต่ทางฝั่งเราฝั่งเดียวเราต้องคิดถึงคนที่เขาจะมาทำให้กับเราด้วยว่ามันจะมีความยุ่งยากในอนาคตของเขาด้วยหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดคุณหาคนที่ทำให้คุณได้ก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ แต่อย่างที่บอกก็คือมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ จริงไหมพี่ถ้าเราไปช่วยนักการเมืองหาเสียงแล้วเราจะมีสิทธิ์ได้งานที่ดีทำนะคะ โดยการใช้เส้นสายใช่ไหมคะ จริงนะ เราจะเล่าให้ฟังเมื่อปี 2016 นะ ตอนนั้นเรายังเรียน Master Degree อยู่นะคะ เพื่อนเราคนนึงเนี่ย แกไปช่วยกองทุนทำ fundraising ให้กับ เขาเรียกว่าอะไรนะตอนนั้นมันปี 2016 รู้สึกมันจะเป็นช่วงเลือกตั้งพอดีช่วงหาเสียงของพรรคการเมืองหนึ่งนะคะ เธอก็เข้าตอนแรกเข้าไปช่วยในกองทุน fundraising ก่อน ตอนหลังเธอเข้าไปมีส่วนร่วมกับการเป็นทีมการเขียน speech ค่ะ เพราะว่านักการเมืองเนี่ยเขาจะมีทีมเขียน speech ก็คือเวลาที่เขาต้องกล่าวสุนทรพจน์ และเพื่อนคนนี้เขาเขียนเก่งมากนะ เราเคยเห็นเวลาเขาเขียน writing ในคลาสแล้วเขาเขียนเก่งมาก แล้วเวลาในการนักการเมืองเขาจะในการที่เขาจะกล่าวสุนทรพจน์เนี่ยนักการเมืองเขาไม่เสียเวลามานั่งเขียนเองนึกออกป่ะมาเอาคำสวยๆอะไรพวกนี้เขาจะมี ทีมในการเขียนของเขาเลยนะคะ แล้วพอถึงเวลาที่เขาขึ้นไปพูดเนี่ยเขาก็ไม่ต้องอ่านเพราะมันจะมี teleprompter teleprompter ก็คือมันจะเป็นเครื่องที่อยู่ข้างหน้า แล้วมันจะมีตัววิ่งนะ นักการเมืองเขาก็จะอ่านจากตรงนั้นนะคะ ซึ่งถ้าเกิดบางคนที่เป็นนักการเมืองมาหลาย ๆ ปีแบบเขาเรียกว่าลงสนามมาจนเบื่อเงี้ย บางทีเขาเวลาเขาพูดมันจะเหมือนเป็นธรรมชาติมาก มันจะเหมือนเขาพูดเองเขาออกมาจากใจอะไรอย่างเงี้ยโน่นนั่นนี่แต่จริงๆแล้วเขาอ่านจากไอตัว teleprompter ที่ทีมเขียนนะเขาเขียนเอาไว้ให้แล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็คนดูว่าบางคนก็อาจจะไม่รู้นะคะ เพราะว่าบางคนที่ใหม่ๆก็อาจจะยืนอ่านนึกออกปะแต่ถ้าเกิดคนที่เขามีความเป็นธรรมชาติเขาฝึกมาเยอะแล้วเขาก็จะอ่านจาก teleprompter อย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ แล้วก็เพื่อนคนนี้ ไปช่วยอยู่ไปเขียนช่วยทีมเขียน speech จนเสร็จนะคะ แล้วก็พอเรียนจบเขาก็ได้งานเลยเป็น Public Defender นะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็น Public Defender อยู่นะคะ ซึ่งเราเคยพูดเรื่องการฝากงานในอเมริกาประมาณเมื่อสักเทปหรือ 2 เทปที่แล้วนะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่จะเอาตัวเข้าไปทำงาน แล้วก็อาจจะใช้ความเขาเรียกว่าอะไรนะ เส้นสายของการเมืองในการช่วยในการหางานได้ด้วยอย่างเงี้ยในอนาคตก็ส่วนใหญ่หลายคนเริ่มจากนักการเมืองท้องถิ่นก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไต่ขึ้นไปเป็นระดับที่มันสูงขึ้น ส่วนใหญ่ก็หลาย ๆ คนทำอย่างนั้น หลายคนที่เป็นนักพูดนักเขียนเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้วิธีนี้ด้วยนะคะ ก็คือเข้าไปฝึกงานก่อน เข้าไปทำ internship ก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆ เริ่มที่จะพัฒนาตัวเองเข้าไปรู้จักคนข้างในเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตอนนี้นิรโทษกรรมไปถึงไหนแล้วครับพี่นะ ต้องบอกเลยว่ายังไปไม่ถึงไหนเลยเงียบมากนะคะ เพราะว่าปัญหาเรื่องของ border หรือว่าชายแดน มันยังมีอยู่ และอย่างที่เราเคยพูดไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าถ้าชายแดนยังไม่ได้มีการแก้ไข นิรโทษกรรมก็จะยังไม่เดินหน้านะคะ ซึ่งตอนนี้ปัญหา border หรือว่าปัญหาชายแดนมันยังมีอยู่นะคะ เมื่อรู้สึกเดือนที่แล้ว number ของคนที่พยายามจะ cross เข้าประเทศมาอยู่ที่ประมาณ 178,000 คนนะคะ เท่าที่เราได้ข้อมูลจาก CBP แต่ว่าเรายังไม่ได้ exact number มา เพราะเรายังไม่ได้ดู แต่ว่าเรื่องตัวเลขของการเข้าเมืองที่ลักลอบเข้ามามันยังมีเยอะอยู่ รวมถึงเรื่องของยาเสพติดนะคะ ถ้าเกิดทาง Republican เขาก็บอกว่าถ้าไม่มีการแก้ไขก็จะยังไม่มีเรื่องของนิรโทษกรรมเกิดขึ้น แต่ว่าเพียงแค่ตอนนี้ข่าวเรื่องของ border เรื่องของชายแดนมันค่อนข้างจะถูกแบบลดลงไปเพราะมันมีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจเข้ามากลบอยู่นะคะ แต่ถามว่าเรื่องของการแก้ไขปัญหาตอนนี้ยังไม่มีการแก้ไขปัญหาใด ๆ เลยนะคะ ต่อมาคำถามสุดท้ายถามว่า ถ้าหนูจะเอาน้ำมันกัญชาจากไทยเข้าอเมริกาทำได้ไหมพี่นะ เราเคยได้ยินว่าน้ำมันสกัดจากน้ำมันกัญชาที่สกัดจากเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างจะมีคุณภาพสูง บางคนบอกหยดไปแบบหยดเดียวนี่แบบเอาอยู่เลยอะบางคนหายเจ็บหายปวดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราต้องบอกว่ากัญชาเนี่ยถูกกฎหมายเฉพาะบางรัฐเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ทุกรัฐ บางรัฐเนี่ยยังถูกกฎหมาย บางรัฐถือว่าผิดกฎหมาย มันถือว่าเป็น state law State law กับ federal law มันต่างกันนะ State law ก็คือกฎหมายของรัฐ federal law มันคือกฎหมายของทั้งประเทศให้คุณเข้าใจแบบนี้นะคะ กฎหมายที่เป็นกฎหมายของรัฐที่เป็น state law ก็ยกตัวอย่างเช่น กฎหมายการแต่งงานอย่างเงี้ยนึกออกป่ะเรื่องของการกฎหมายแต่งงานอาจจะเป็น state law เพราะว่าแต่ละรัฐอาจจะทำไม่เหมือนกันนะคะ กฎหมายจราจรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็น state law ได้นะคะ เพราะว่าแต่ละรัฐก็อาจจะมีการเสียค่าปรับเรื่องของการจราจรไม่เหมือนกันนะ ถือว่าเป็น state law แต่ที่เป็น federal law federal law คือกฎหมายเดียวกันใช้เหมือนกันหมดทั่วทุกรัฐ เช่นกฎหมาย immigration กฎหมายเช่นถ้าเกิดคุณจะทำใบเขียวหรือคุณจะทำ citizen ไม่ว่าคุณจะอยู่รัฐไหนที่เนี่ยคุณก็ต้องใช้แบบฟอร์มเดียวกันหมดนะกรอกข้อมูลแบบเดียวกันหมด สอบข้อสอบเหมือนกันหมดอย่างเงี้ยเขาเป็น federal law นะคะอันนี้ให้คุณเข้าใจแบบนี้ ทีนี้กัญชาเนี่ยมันยังไม่ถูกกฎหมายที่เป็น federal law federal law เนี่ยก็ถือว่ายังผิดกฎหมายอยู่ ให้คุณเข้าใจแบบนี้ ทีนี้การที่คุณจะถือน้ำมันกัญชาเข้ามาเนี่ยก็ต้องดูว่าในตัวน้ำมันกัญชานั้นนะมันมีสาร THC ด้วยหรือเปล่า สาร THC ตัวนี้มันทำให้เกิดการมึนเมา ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็น illegal ผิดกฎหมาย แต่ถ้ามันไม่มีก็แล้วไป นึกออกปะแต่ถ้าเกิดแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าในนั้นมันมี THC มากน้อยกี่เปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ เมื่อเข้ามาถึงที่นี่แล้วเนี่ยเขาก็จะมีการ test ถ้ามี THC เกิดขึ้นแน่นอนมันจะต้องถูกยึด อันที่ 1 ตัวคุณเองคุณก็จะมี record ในการทำผิดกฎหมายที่เป็น federal law นะคะ ก็คือคุณถือยาเสพติดประเภท กัญชาน่าจะอยู่ยาเสพติด Schedule 2 นะ ประเภทที่ 2 หรือ Schedule 1 ก็ไม่รู้จำไม่ผิดจำไม่ได้ละว่ามันอยู่ใน Schedule ไหน เพราะที่เนี่ยมันก็จะมียาเสพติดให้โทษแบ่งเป็นหลายระดับเหมือนประเทศไทยอะระดับที่ 1 ระดับที่ 2 ระดับที่ 3 ไม่ว่าจะเป็นโคเคนเฮโรอีนอะไรพวกนี้ใช่ป่ะอยู่ระดับที่ 1 เราจำไม่ได้ว่ากัญชาอยู่ระดับ 1 หรือระดับ 2 นะคะที่นี่เขาเรียกเป็น schedule 1 2 3 4 อะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะดังนั้นคุณถือว่าคุณทำผิดแล้วคุณก็อาจจะมี record ทีนี้เมื่อคุณทำความผิดแล้วคุณมี record อีกหน่อยเวลาที่คุณจะสมัครใบเขียวหรือ citizen มันจะมีปัญหาในอนาคต เพราะอย่างที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่าใบเขียวกับ citizen มันเป็นเรื่องของ immigration law ซึ่งเป็นเรื่องของ federal นะคะ ดังนั้นที่สำคัญก็คือถ้าเกิดในอนาคตคุณอยากจะสมัครงานกับ federal คุณก็หมดสิทธิ์นะคะ เพราะที่นี่งานรัฐบาลเนี่ยมันมีหลายระดับเหมือนกัน งานรัฐบาลมันก็จะมีระดับ local ใช่ไหม แล้วก็ระดับ state แล้วก็ระดับ Federal พวกกระทรวงใหญ่ๆ กระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงความมั่นคงอะไรต่างๆ เหล่านี้เป็นระดับ Federal คุณอยากจะเข้าไปทำงานตรงนั้น แล้วคุณมี record ว่าคุณ break law โดยที่คุณเป็นผู้ครอบครองยาเสพติดขึ้นมา คุณก็จะอดแล้วคุณก็จะหมดสิทธิ์นะคะ ดังนั้นเราถึงได้บอกว่ากัญชาอย่าไปยุ่งกับมันนะคะ ดังนั้นก็วันนี้ก็ตอบคำถามเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะกลับมาใหม่ก็ส่งคำถามเข้ามาได้นะคะ ถ้าช่วยได้ก็ยินดีที่จะช่วยสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ